สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยแยกนอยจะสามนอยสามรอบจะนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ตามด้วยนอย Vip จะแนวทางของวันเสาร์วันที่แปดเดือนสองจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกุมภาจะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าตามเคยจ้าสำหรับผลแยกนอยของเฮาเมื่อวานจ้าวันสามฮานอยวันที่เจ็ด สำหรับนอยพิเศษเลขเด่นหนึ่งกับสามจะผลหาหาเก้าล่างเจ็ดแปดพลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติเลขเด่น เก้ากับหนึ่งจะผลหกหกแปดล่างเจ็ดหนึ่งสำหรับเจ็ดหนึ่งแนวทางของไอ้จอยวาแล้วจับเลข จับตัวประกบคู่เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งตัวมายากคักเนาะมีแต่เลขออกแนวพี่น้องอย่างเดียวเลยเนาะจะตามดิ่งเลยหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เข้ามาหนึ่งเจ็ดจากเขาเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งจ้าสำหรับปกติล่างจ้า สำหรับรอบ Vip เลขเด่น สองสี่ พ้นจ้าแปดสามเก้า เก้าสามเก้าสี่ เก้าบนเก้าล่างกันเลยทีเดียวสำหรับเก้าสี่ล่างเขาเด่นสี่วิรุธสี่จะจับคู่ไปบัวถึงอีกเนาะสี่ห้าสี่หกจากของเฮามีสี่หกเข้ามาเก้าสี่สี่เจ็ดแล้วก็ตามด้วยสี่แปด เสียไปแต้มเดียวสำหรับสามห้าน้อยของเฮามื้อนี้อ่าเลข เลขเด่นมาสองน้อยเนาะจับคู่พลาดไปสองน้อยเนาะจ้ะโอ้โหสำหรับ ตัวประกบคู่นี่พลาดไปมื้อนี้ใส่วิ่งใส่ลูดโอ้โห ใส่วิ่งใส่ลูดนี่ถ้าตามกะถ้าวิ่งทะลุก็ถือว่าสองน้อยเนาะจ้ะมาสองน้อยสำหรับตัวประกบคู่พลาดไป ตามรุ่นกันต่อจ้ะกับฮานอยแยกน้อยจากวันที่แปดแนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่จะเมื่อนี้รอรุ่นไปด้วยกันจะจากได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบข่อยตามเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า เอามื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้ามื้อนี้ค่อยมาปังๆละกันจ้า แต่มื้อนี้แนวทางก็ค่อนข้างอยากไปทางเลขเบิ่นอยู่เด้อจ้า น้อยพิเศษวันนี้เลขเด่นแปดเก้าจ้า วิ่งรูดซ้ายวิ่งซ้ายรูดแต่ละน้อยแต่ละรอบถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้เนาะ แปดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจากเก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามจ้ะสำหรับน้อยรอบปกติเลขเด่นอยู่ที่หกและเจ็ดจ้ะ จับคู่หก แปด หกเก้า หกศูนย์หกหนึ่งจ้ะสำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง รอบสุดท้าย Vip เลขเด่นแปดเก้าจ้า Vip ชนกับปกติจ้า อ่า Vip ชนกันกับพิเศษเนาะน้อยและรอบแรกกับรอบสุดท้าย แปดเก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าสำหรับฮานอย แต่ละน้อยแต่ละรอบสำหรับน้อยรอบ Vip ขอเน้นไปที่เก้า สาม เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด หก เก้า เก้า สอง เก้า แปด สาแปดสาม ตามด้วยแปดสอง อ่า สำหรับตัวเด่นตัวเด่นคือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเปลี่ยนแนวทางได้เนาะอ่าสำหรับ ฮานอยจอยลงไห้สองสูตรเราจะมีมัดรวมกับแยกน้อยจะทำบ่มักแยกน้อยก็คือมีมัดรวมให้ชมที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบแต่ละคนแต่ละฐานเนาะจะขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละฐานเนาะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันจะคอยมาครบสามน้อยเลยละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสู่ดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า